ก็จะเป็นใครถึง
Or red?
3 คะแนนหรือ 3 คู่ก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะ
Red. Black for you.
ค่ะ
Your choice.
โอ้ยตบออกข้างเยอะเลยครับเมบิดเฟล อย่าบอกนะครับว่าจะมากดดันตั้งแต่เกมแรกแล้วก็คะแนนต้นๆเลย
ยาวๆไปค่ะ
โอ้โห นะ
แม่นนะลูกนี้เพราะว่าไล่เส้นไปให้ตกลึกๆเลยเนี่ยค่ะ โอ้โหจะฟาดครอส ติดเน็ตไปนิดนึงเหมือนกันคือพยายามออกอาวุธอะค่ะกีโซน่า
นะ เอ้าโหนึกว่าจะออกครับแต่ลูกมันเลี้ยวเข้ามาแล้วกิโซน่า back cross ลูกนี้ ไม่ข้ามเลยครับ ต้นที่ดีตอนประมาณ 7-8 คะแนนแรกเท่านั้นเอง
นะ
หลังจากนั้นหยุดเลยครับเป็นคะแนนของบิดเฟลหมดเลย
แล้วเป็นฝ่ายโดนจี้ไงคะบิดเฟลเป็นกลายเป็นว่าบิดเฟลเป็นคนพาวิ่งแล้ว
ครับ
โอ้ฟันลูกนี้ลูกของชอบเลยบิดเฟลแล้วเข้ามาผลักแบ็คแฮนด์เรียบร้อยเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โห
คือถ้าขึ้น
น้ำหนักพอดี
แล้วถ้าขึ้น overhead ให้บิดเฟลเนี่ยคือถลอกฟันตรงสวย
ครับ โอ้โห จะรับยังไงคุณสุจิตาช่วยบอกผมหน่อยสิครับเดี๋ยวมีภาพช้าให้ชมไหมคะแนนปิด11คะแนนเนี่ย
เป็น match point ค่ะ จีโฟแฮนด์ลึกๆค่ะแล้วก็ยืนรออยู่ข้างหน้าค่ะ ปิดเกมค่ะ 21-11 21-7 โอ้โห ได้ใจ ลม <chuckles> เดินหน้าบุกแล้วค่ะถ้ามีโอกาสค่ะทีน่า
กับวิเวียนฮู บุญคีเวยนั่นก็เลิกใช่ไหม
เจ็บค่ะบาดเจ็บ
เนาะ เพราะบาดเจ็บเรื้อรังนะ
ผ่าตัดหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยประกาศเลิกไปก่อนเลยตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะ โอ้ดูค่ะ ใจคอนี่หน้าเนี้ยจะเข้ามาตบเลยนะคะเนี่ย
เอาพลาดอีกแล้วทีน่าลูกนี้ต้องการจะหลอกเปลี่ยนน้ำหนักนะครับ เพราะเห็นพื้นที่ตรงนั้นมันว่างครับข้างหน้าของไทเกอร์เซน ทัน อุ้ยเสียวออกเหมือนกันครับ
อ้าว
เอา
โอ้ฟาดติดเน็ตไปเองค่ะลีมังเงีย
ยังไงครับลูกนี้ออกหรือดี เป็นคะแนนของทางฝั่งมาเลเซียครับ นักกีฬาของทางฝรั่งเศสเกิดมีอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ทำการแข่งขันต่อไม่ได้นะครับ ก็ต้องยุติไปครับ
โอ้จะเลี้ยวพลาดเองค่ะ โอ้ย
ไปไหนอะ
พลาดเยอะเลยค่ะ
<laughs>
ไม้น่าจะเกือบหลุดออกจากมือค่ะเหลี่ยมหน้าไม้แบบนี้
โอ้โห อาจจะเหงื่อที่กริปนะ
ค่ะ
ออกข้างเยอะเหมือนกันครับ ฟาดโฟครอสลูกนี้จะกระตุกไปท้ายคอร์ตนะครับของลีเมงเยียน
โอ้ฟาดดี โอกาสก็รับดี เสียเปรียบแล้วสิคะ
โอ้โห ต้องชมไทเกอร์เซ่นนะลูกนี้นะ
คือลีเมงเยียนเซฟครอสไปเพื่อนเสียเปรียบทันทีค่ะ
สั่งลาสัก100ไม้เป็นไง
จัดไปค่ะ เอาลีมังเยียนบอกไม่ไปถึงจุดนั้นแล้วค่ะ
<laughs> ฉันไม่ว่าง
ไม่ว่างแล้วรีบแล้วค่ะ
<laughs>
ปิดเกมไปค่ะคู่เดนมาร์ก กันถ่ายทอดสดกันต่อนะคะ Uber Cup เดนมาร์กกับมาเลเซียค่ะ ยังมาทันลีเน่ติดมือสิคะ
โอ้โห นี่ได้ความสูงอะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วเนี่ยดูปฏิกิริยาดี
เอาแล้วโฟมีปัญหาแล้วครับคริสโตเฟอร์เซน ทั้งด้านหน้าโฟร์แฮนด์ทั้งโฟร์แฮนด์ลึกข้างหลัง
ดึงหลอกสวยค่ะ โอ้แบ็คแฮนด์เปลี่ยนจังหวะแล้วได้เกมเลยค่ะ
โอ้สวยมากครับโอเวอร์เฮดตบไล่เส้นตรงมาตรงนี้
ครอสหนีได้ดี หลงจังหวะไปค่ะคริสโตเฟอร์เซน เนี่ยค่ะ เข้าไม่ทันแล้วค่ะ โอ้ยหยอดโด่งมาก
อ้าว
โอ้แต่โฟร์แฮนด์คริสโตเฟอร์เซนแจกแต้มอีกลูกนึงค่ะ หลอกตัดสวยค่ะ โอเฮดลูกนี้น้ำหนักดีมาก นี่ค่ะ ลงข้างหน้าโฟร์แฮนด์สั้นๆเลย ยิมที่ต้องเปิดแอร์นะ
การวนของเครื่องปรับอากาศของลมภายในอะนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างตอนเนี้ย อุนซีฉวนอยู่ฝั่งเนี้ย ด้านซ้ายมือของเธอก็เหมือนลมหอบเข้าในเส้น
ค่ะ
นะ ด้านขวามือก็หอบออกนอกเส้นไป โอ้ยโด่งไป
โด่งมาก ต้องหันมาเลี้ยวแก้แบ็คแฮนด์ลูกนี้โด่งมากค่ะ เอาแล้วมาพลาดเลยค่ะคริสโตเฟอร์เซน โอ้เกมที่3กลับมานี่เป็นกุนซือฉวนที่ผิดพลาดน้อยกว่านะคะจังหวะตีไปตีมาแล้วแน่นอนกว่าค่ะ
ครับ ในคู่สุดท้ายที่เป็นเดี่ยวมือ3อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วตอน โอ้โหทดเน็ตครับ ลามต้องขอโทษเลยครับลูกนี้ กึ่งตบกึ่งตัดนะครับ ตบออกด้านข้างๆนะครับ
จะชนกันค่ะ
ซ้อนตำแหน่งโอ้แต่ดีที่ออกหลัง
นะ จริงๆคู่เดนมาร์กไม่สามารถตีได้ทั้งคู่ ตรงกลางค่ะ
โอ้
แล้วปล่อยแล้วไม่ออกแล้วค่ะ
สองครั้งนะที่เหมือนจะถอยมาพร้อมกันครับ
พอจะเปลี่ยนแบ็คแฮนด์ก็โดนขอบ
ไม่ต้องทำอะไรนะ
ค่ะ
ตีให้มาเลเซียตีเสียเอง
แบ็คแฮนด์แก้ไขก็ออกหลังไปค่ะ รับเสิร์ฟดีมาก กลายเป็นลูกเสิร์ฟเนี่ย เขาแยบได้ง่ายอะค่ะ พลิกเน็ตอีกลูกหนึ่งสิคะ
มาเรื่อยๆแล้ว
<chuckles>
มาเรื่อยๆแล้ว โดนแล้วครับแบบนี้ ตั้งป้อมได้เหนียวอย่างเดียวครับทางเดนมาร์ก โอ้โหใส่เต็มตัวเลย โอ้โห
อ้าว คู่เดนมาร์ก
เขาตบมาไม่ตาย
แล้วคู่เดนมาร์กไปเสียจังหวะด้วยแล้วดูสิคะงัดลอยมาครึ่งคอร์ตอะค่ะ
โอ้โห ตบกลับตายเอง
อู้แยบหลิงซัดเต็มเน็ตค่ะ อู้เสียดายแทน
Red or black? Red for you, black for you.
เซฟตี้เกือบโดน
เพราะถ้าเรามองไปทางฝั่งทางเคสเฟลเนี่ยเคสเฟลก็ไม่ได้เป็นพวกตีนานนะ
ค่ะ
ไม่ได้ชอบด้วย
ใส่บูอย่างนี้แหละค่ะ รับดีนะแบ็คแฮนด์เกียร์โอ้แล้วดูค่ะแคทเฟลพลาดเลยออกเยอะ
ที่ผมสนใจเลชาน่าเพราะว่า footwork เธอดี ยังกลับมาแบ็คแฮนด์ได้ด้วยลูกนี้ไม่ไหวแล้วครับ เคสเฟลรีบเลยครับ
เนี่ยค่ะส่วนใหญ่พอวางปุ๊บโดนกระแทกมาทางแบ็คแฮนด์คือหันแบ็คแฮนด์ทันทีเลยนะคะ เนี่ยค่ะพอมาทางแบ็คแฮนด์นี่ก็ได้เปรียบเลย มาอีกทีหนึ่งโหหงายเยอะ แต่ลูกนี้รับสวยต้องให้ค่ะ แคทเฟลต้องระวังอะค่ะเพราะว่าจังหวะแบ็คแฮนด์ของเลชชาน่าเนี่ย อาศัยใช้วิธีที่ซ้าย
ได้เปรียบนะครับ แบ็คแฮนด์อีกแล้วเนี่ยครับพอเปิดแบ็คแฮนด์ปุ๊บเสียเปรียบทันทีเลยครับ เลชาน่า พอแบ็คไปแล้วมันไม่ถึงหลังนะครับ โด่งตั้งไว้แบบนี้ไม่เหลือ
Service over.
โอ้ยได้บุกลูกนี้แต่ออกข้างไปค่ะเลชาน่า ถนัดตีหน้าไม้แบบเฉือนเฉือนฟันฟันนะคะ เนี่ยเกมรับค่ะ จังหวะขาเริ่มจะไม่ถึงค่ะ
ด้วย
สู้ค่ะลงมาแล้วไม่สนใจรุ่นพี่เลยตีอย่างเดียว
โอ้โห
เนี่ยดูจังหวะพอ <coughs> เซฟ forehand cross แล้วดูเลชน่ายืน center สิคะ
Play.
ออกข้างไปปิดเลยค่ะ 21-18 21-14 แต่ถือว่าน่ากลัวค่ะเลชน่า
Match won by
สาวน้อย 18 คนนี้ถือว่าอีกหนึ่งคนที่ต้องจับตามองนะเพราะว่าเป็นนักกีฬามาเลเซียแล้วใกล้บ้านเราด้วยค่ะ
ใช่ครับ ถือว่ามาแนะนำตัวในรายการนี้ได้ดีครับ
ค่ะเล่นวันแรกก็ทำเอาแคทเฟลเหนื่อยไปเหมือนกันแล้วก็ไม่ง่ายเลยค่ะกว่าเดนมาร์กจะเอาชนะมาเลเซียได้ในแต่ละคู่นะคะ